สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม หกเจ็ด ซึ่งภาพรวมในเดือนของธันวานะคะ ดาวอังคารยังคงเดินโคจรแล้วก็วิปริตในช่วงของเดือนธันวาคม จึงส่งผลให้คนลัคนาราศีตุลที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือทำการค้าธุรกิจ ในเรื่องของลูกค้า การต่อรองและการเจรจา อาจจะส่งปัญหากับคุณในช่วงเดือนนี้ได้ และดาวอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าหรือว่าหุ้นส่วน และในช่วงนี้ก็จะเกิดการล่าช้าในเรื่องของงานได้ และดาวศุกร์ ซึ่งในช่วงแรกของเดือน ดาวศุกร์ก็จะได้ตำแหน่งของปทุมเกณฑ์นะคะ และดาวอังคารก็จะเล็งกับดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์ อย่างน้อยนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีตุล คุณก็ยังคงจะได้รับนะคะ การสนับสนุนในเรื่องต่างๆค่อนข้างดีค่ะ แต่หลังจากสิ้นเดือนธันวาคมไปแล้ว ดาวศุกร์จะย้ายตำแหน่งนะคะ และดาวศุกร์นะคะ ในช่วงของสิ้นเดือนธันวา ก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของภพพันธุนะคะ และดาวอาทิตย์ในช่วงแรกของเดือนนะคะ โคจรอยู่ในเรือนของการเงิน ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะ จึงทำให้คนลัคนาราศีตุลนะคะ หาเงินได้ดีค่ะ และตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าธันวาคม ดาวศุกร์นะคะ นอกจากว่าได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ของชาวลัคนาราศีตุลแล้ว ดาวศุกร์ก็ยังได้ตำแหน่งของมหาจักรด้วย และก็ดาวศุกร์นะคะ ยังเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัส ช่วงนี้คนลัคนาราศีตุลทำอะไรก็มักจะมีคนเมตตาสูงนะคะ มีคนมารักมาใคร่มาเอ็นดูนะคะ ถือว่าจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาราศีตุลที่จะตัดสินใจคุยเรื่องงานต่างๆกับลูกค้านะคะ กับหุ้นส่วนของคุณ จะคุยโปรเจกต์งานนะคะ ถือว่าจะสำเร็จไม่ยากนะคะ ถึงแม้ว่าดาวพุธในช่วงนี้อาจจะมีเดินถอยหลังบ้าง แต่ก็คาดว่านะคะจะส่งผลในทิศทางที่ดีกับคุณค่ะ และดาวเกตนะคะ ก็จะย้ายแล้วก็มาทับลัคนาในวันที่สี่ธันวาคม ช่วงนี้คุณจะมีเซนส์ที่ดีนะคะ และก็สัมผัสในเรื่องของสิ่งลี้ลับด้วย หรือเป็นช่วงที่คุณจะฝันอะไรที่แปลกๆ และสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้นะคะ คุณก็จะต้องระวังในเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพในช่วงที่ดาวเกตทับลัคนา และตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมไปแล้วนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายราศีและเข้าไปอยู่ในเรือนของสหัชชะ ในเรื่องของการติดต่อการเจรจาสังคมรอบข้างของคุณนะคะ คุณทำอะไรก็สำเร็จไม่ยากเช่นกันค่ะ ดาวแห่งความสำเร็จยังคงส่งผลดีกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ในเรื่องของรายได้แล้วก็การเงินนะคะ ซึ่งดาวการเงินก็คือดาวอังคาร และในช่วงของเดือนธันวาคม ดาวอังคารนะคะ โคจรเดินถอยหลัง ช่วงนี้ในเรื่องของการเงิน คุณอาจจะได้แบบไม่ได้ตามเป้าหมายอย่างที่ได้วางไว้นะคะ แต่อย่างไรก็ดีในเรื่องของการเงิน คุณมีโอกาสที่จะได้อยู่แล้ว แต่อาจจะล่าช้าลงไปบ้าง ดาวอาทิตย์นะคะ โคจรอยู่ในเรือนของการเงิน ถึงอย่างไรนะคะ คุณก็จะมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองอยู่ในเรื่องของรายได้ และในเรื่องของรายได้เสริม ก็คือดาวราหูนะคะ ซึ่งดาวพระราหูยังคงอยู่ในภพของอริ เพราะฉะนั้นสำหรับคนลัคนาราศีตุล คุณยังมีปัญหานะคะ ในเรื่องของลูกน้อง ในเรื่องของบริวาร และในเรื่องของการลงทุนรายได้เสริมใหม่ๆ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งลงทุนดีกว่านะคะ ในเรื่องรายได้นะคะ อาจจะไม่ได้มีปัญหา แต่อาจจะล่าช้าลงไป เพราะว่าเกิดจากดาวอังคารนะคะ ที่โคจรแล้วก็เดินถอยหลัง และดาวพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของภพปุตตะ หรือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวกับลูกน้องบริวารนะคะ ช่วงนี้ลูกน้องบริวารมักจะสร้างปัญหาให้กับคนลัคนาราศีตุลได้ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากจะรับลูกน้องในช่วงนี้ ก็รับแบบไม่ประจำจะดีกว่านะคะ เพราะเป็นช่วงที่บริวารตกอยู่ในเรือนของอริ ก็จะนำปัญหามาให้คุณต้องแก้ไขได้ค่ะ สำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ ซึ่งในช่วงของเดือนธันวาคม ช่วงที่ดาวศุกร์นะคะ เล็งกับดาวอังคาร ทำให้คนลัคนาราศีตุลนี้มุ่งมั่นมากนะคะ เป็นช่วงที่คุณน่ะอยากจะมีบ้านนะคะ อยากจะซื้อบ้าน อยากจะซื้อรถในช่วงนี้ด้วย และเรื่องของสุขภาพของคนลัคนาราศีตุลบ้างนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม ดาวพฤหัสและดาวมฤตยูนะคะ ยังคงเดินถอยหลังอยู่ในภพมรณะนะคะของดวงชะตา แล้วก็ยังมีดาวเกตที่ทับกับลัคนาของคุณอยู่ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพอย่างมากนะคะ รวมไปถึงอุบัติเหตุจากทางรถยนต์ด้วย เพราะว่าในวันที่ ห้า ธันวาคมไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะในวันที่ เจ็ด ธันวาคมไป ดาวศุกร์นะคะ ซึ่งถือว่านอกจากจะเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้ว ดาวศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะด้วย จะเสวยตรียางไม่ดีนะคะ และโคจรอยู่ในเรือนภพพันธุ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุ โดยเฉพาะอุบัติเหตุทางรถยนต์ มีโอกาสที่รถยนต์ของคุณจะเสียหายได้นะคะ มีโอกาสที่บ้านของคุณจะเสียหายซ่อมแซม แล้วก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือคนที่บ้านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยได้ หลังจากวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ ดาวประจำตัวนะคะ ก็จะเสวยตรียางที่ไม่ดี และก็ยังคงต้องระวังอย่างมาก เพราะว่าดาวตัวคุณเองจะจรไปเจอกับดาวเสาร์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ ช่วงนี้คุณจะขับรถนะคะ ก็ต้องระวัง ระวังโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้อากาศนะคะ โรคผิวหนังนะคะ ผื่นคันได้ คุณต้องระวังสุขภาพนะคะ ต้องระวังอย่างมากในช่วงของปลายปี และดาวพฤหัสกับดาวมฤตยู ยังส่งผลนะคะ ต่อลัคนาราศีตุลทางด้านสุขภาพนี้ไปอีกหลายปีนะคะ ต้องดูแลสุขภาพแบบยาวๆเลยค่ะ และหาโอกาสไปทำบุญนะคะ ปล่อยชีวิตสัตว์นะคะ ทำบุญลงศพ หรือจะบริจาคโลหิตก็ได้ค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่โสดนะคะ ดาวความรักก็คือดาวอังคาร และในช่วงนี้นะคะ คุณจะเจอคนที่เข้ามานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนมีฐานะดีนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งด้วย ช่วงนี้มีโอกาสที่คนโสดจะมีคนเข้ามาคุยด้วยนะคะ มาชอบหลายคนเลยค่ะ แต่คุณก็ต้องคัดกรองนะคะ เพราะในบางช่วงเข้ามาอาจจะมีปัญหากับคุณได้ ช่วงนี้ถือว่าคนลัคนาราศีตุลเป็นช่วงที่เนื้อหอมเป็นพิเศษค่ะ และวันที่ สี่ ธันวาคมไปแล้วนะคะ ดาวเกตจะทับลัคนานะคะ จะทำให้ความรักของคนลัคนาราศีตุลก็จะมีแต่เรื่องให้คุณต้องวุ่นวายนะคะ และในวันที่ ห้า ธันวาคมไปแล้วนะคะ ดาวประจำตัวนะคะ ก็จะเล็งกับดาวคนรักนะคะ หรือว่าดาวคู่ครองนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสด ก็อย่างที่บอกว่าจะมีเรื่องให้คุณต้องวุ่นวาย จะเจอคนที่เข้ามารักมาชอบนะคะ มาให้เลือกหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลคุณต้องระวังนะคะ และก็คัดกรองดูให้ดีค่ะ ว่าทัศนคติและความคิดไปกันได้แค่ไหนนะคะ และสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คุณต้องระวังความเจ็บป่วยนะคะ เรื่องของสุขภาพของคุณแล้วก็คนรักด้วย อาจจะมีน้อยใจทะเลาะอะไรกันบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไร และก็หมั่นดูแลสุขภาพด้วยกันทั้งคู่นะคะ และก็พากันไปทำบุญกันบ่อยๆนะคะในช่วงนี้ และหลังจากวันที่ สามสิบ ธันวาคมไปแล้ว ดาวศุกร์จะจรไปเจอกับดาวเสาร์ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คนรักนะคะ ช่วงนี้ทัศนคติอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะคนโสด ถือว่าช่วงนี้ไม่ควรจะคุยกับใครหรือคบกับใครนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่ไม่ดีค่ะ และขอส่งท้ายปีเก่านะคะ สำหรับคลิปของเดือนธันวาคมปี หกเจ็ด สำหรับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ ให้มีความสุขในวันปีใหม่ที่จะถึงนะคะ และหากคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย และขอบคุณทุกท่านนะคะ สำหรับการรับฟังค่ะ